เมื่อข้าพเจ้ายังเด็ก หนังสือในประเทศไทยเป็นสิ่งที่หาได้ยาก คุณแม่ของข้าพเจ้าแม้จะมีรายได้ไม่มาก แต่ก็ได้พยายามให้ข้าพเจ้าได้รับความรู้ คุณแม่มักจะซื้อหนังสือ ที่เป็น หนังสืออ่านง่ายๆให้ข้าพเจ้าอ่านก่อนในสมัยที่ข้าพเจ้ายังอยู่ใน ระดับชั้นของอนุบาล เช่นการ์ตูนปกแข็ง เรื่อง โทโร่ควายดื้อหรือเรื่องของเจ้าชายกบ หรือว่าหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับกีฬาหรือสงครามเช่น หนังสือการ์ตูนฮามิดตีนระเบิด หรือหนังสือสงครามการ์ตูนสงครามต่างๆ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในชั้นอนุบาล2ตอนปลายๆแม่ของข้าพเจ้าก็ได้ให้หนังสือเล่มแรกของให้มาให้ข้าพเจ้าอ่าน หนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือประวัติพระพุทธเจ้า คุณแม่คงเห็นว่าข้าพเจ้าพอที่จะ รับรู้เรื่องของศาสนาได้แล้วจึง ให้ข้าพเจ้าและน้อง ไปรอใส่บาตรที่หน้าบ้านทุกวันคุณแม่ก็จะเป็นคนทำกับข้าวแล้วก็ นำ ข้าวใส่ถาดแล้วก็ให้ข้าพเจ้าไปรอพระหน้าบ้าน เพื่อใส่บาตร นอกจากนั้นแล้วคุณแม่ก็ยัง สอนให้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน สอนให้ ข้าพเจ้า ท่องพุทโธเวลาที่นอนไม่หลับ สอนให้ข้าพเจ้าท่องคาถาพญายม เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ ช่วงเยธรรมมานะครับ ทำไมผู้คนในเมืองกบิลพัสถึง ยินดีที่จะทำความดีหมดเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูตินะครับ ก็เพราะว่าชาวเมืองเหล่านี้มีความผูกพันนะครับ เป็นชาวเมืองของ ครอบครัวของ พระโพธิสัตว์มาตั้งแต่ในชาติก่อนๆแล้วนะครับ <coughs> อย่างเช่นใน ชาติที่เป็นพระเตมีเนี่ย พระเจ้ากาติกราชคุณพ่อพระบิดาของพระเตมีเนี่ยหรือพระโพธิสัตว์ที่มาเป็นพระพุทธเจ้าในชาติปัจจุบันเนี่ย ก็คือพระเจ้าสุโธทนะนะครับ แล้ว แม่ก็คือพระนางสิริมหามายา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกชื่อไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ ส่วนในชาตินั้นน่ะท่านไม่ได้พระโพธิสัตว์ท่านไม่ได้มีครอบครัวนะครับ แต่ว่าท่านได้บวชแล้วก็ชักชวนคนทั้งเมืองเนี่ยออกบวชตามได้นะครับ ซึ่งเป็น พระโพธิสัตว์ต้องได้ทำในบางชาตินะครับ ก็คือคน เหล่านี้ที่มาเกิดในกบิลพัสนี่แหละครับ ในพระภัทรกัปนี้ที่มีพระพุทธเจ้า5องค์นี้เหมือนกันนะครับ <coughs> หรือท่านก็ได้พระโพธิสัตว์ท่านก็เกิดเป็นฤาษีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้บอกทั้งชื่อคุณพ่อและคุณแม่คือไว้นะครับ แต่ว่าเป็นครอบครัวเกี่ยวกับพราหมณ์นะครับ ส่วนตัวพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเองนั้นชื่อว่าอากิตติฤาษีนะครับ ได้ทำการชักชวนคนออกบวชเหมือนกับชาติพระเตมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชาตินั้นได้บำเพ็ญเรื่องทานนะครับ ทานบารมี แต่มันไม่ใช่ปรมัตถบารมีทานเหมือนพระเวสสันดรนะครับ ก็คนที่บวชตามตระกูลท่านอติ กิตติฤาษีเนี่ยก็คือชาวเมืองกบิลพัสเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำ บำเพ็ญบุญมาร่วมกันนะครับ แต่บางส่วนใหญ่แล้วบางคนก็เป็นได้แค่อะไรเขาเรียก อุบาสกอุบาสิกาบางคนแต่บางคนก็อาจจะเป็นได้ถึง พระสาวกนะครับ ชาติต่อมาเหมือนกันในพระราชกัปภัทรกัปนี้พระเวสสันดรอย่างเงี้ยนะครับ พระโพธิสัตว์เวสสันดร คุณพ่อก็หรือพระบิดาก็พระเจ้ากรุงสนชัยก็คือพระเจ้าสุโธทนะนะครับ พระนางผุสลีครับทำบุญมาร่วมกันท่านก็คือพระนางผุสลีมหายาพระพุทธมารดานั่นแหละครับ ลูกก็คือ กันหาชาลีนะครับ แล้วก็ภรรยาคือพระนางมัทรีนะครับ ซึ่ง เป็นภรรยามาตั้งแต่ชาติที่ได้รับพุทธทำนายชาติแรกนะครับ <coughs> เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพระมเหสีตั้งแต่ชาติที่ได้ทำงานพุทธทำนายชาติแรกมานะครับ ส่วนชาติปัจจุบันที่เป็นพระพุทธเจ้าของเรานั้นนะครับ พระบิดาก็คือพระเจ้าสุโธทนะนะครับ มารดาก็คือคนเดิมครับเหมือนเดิมเลยครับพระนางศรีมหายามายาลูกก็คนเดิมครับพระราหุลมาจาก กันหาชาลีครับ แต่ว่ามีลูกคนหนึ่งที่ถูกบริจาคให้ชูชกแล้วก็อธิษฐานว่าจะไม่ขอมาเกิดเป็นลูกของพระเวสสันดรอีกก็เลยไม่ได้เกิดเป็นลูกนะครับ ส่วนภรรยาหรือว่า พระมเหสีก็คนเดิมนะครับพระนางยโสธราก็คือพระนางมัทรีคือย้อนไปก็คือคนเดิมมานะครับ คือในช่วงที่บำเพ็ญบารมี มากๆแล้วเนี่ยครอบครัวจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวก็จะต้องบำเพ็ญต้องบรรลุธรรมในชาติสุดท้ายพร้อมกันนี่แหละครับ ก็จะค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ แล้วชาวเมืองก็เหมือนกันนะครับชาวเมืองก็จะต้องได้เกิดมาอยู่ในเมืองเหมือนกันก็นิ่งเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะเป็นกลุ่มเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเริ่มตอนที่8แล้วนะครับหลังจากหยุดไปครึ่งเดือนเพื่อไปทำตอนอื่นในเรื่องหมวดอื่นนะครับของช่องนะครับ <coughs> ตอนที่8แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่จะต้องให้การศึกษาแก่เจ้าชายนะครับ คือบางตำราก็บอกว่าตอนนี้หมายถึงตอนนี้เจ้าชายอายุ8ปีแล้วนะครับ พระเจ้าสุโธทนะจึงพิจารณาดูว่าบุคคลใดบ้างนะครับที่สมควรที่จะมาทำหน้าที่เป็นครูของพระโอรสของพระองค์นะครับ ควรจะเป็นนักท่องเที่ยวคนใดคนหนึ่งนะครับ ในฐานะผู้ได้สละทิ้งโลกีแล้ว คือหมายถึงทางโลกอะไม่เอาแล้วอย่างเด็ดขาดหรือว่า จะเอาเป็นผู้ที่ พินิจพิเคราะห์ในการหาความรู้มาเพิ่มพูนปัญญาของตนให้สามารถหยั่งรู้สิ่งต่างๆอย่างทะลุปลุกโปร่งดุจเดียวกับแสงเพชรหรือเอาผู้ที่ไม่ยอมตกในเครื่องพันธนาการใดๆหรือว่าควรจะเป็นบุคคลที่ประเภทเกล้าผมเป็นดาบสเป็นฤาษีนะครับเพื่อบำเพ็ญตบะ เผาผลาญกิเลสนะครับ หรือว่าจะเป็นพราหมณ์ซึ่งยังอยู่ในพัฒนาการของการมีครอบครัวได้หากดำเนินชีวิตด้วยการเข้าฌานหากแต่ว่าดำเนินชีวิตด้วยการเข้าฌานอันบริสุทธิ์เป็นประจำหรือว่าควรจะเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ ทางไตรเวทนะครับ ก็คือพราหมณ์อีกนะครับ ทีเนี้ยเรื่องครูเนี่ยพระเจ้าสุโธทนะก็คิดแล้วคิดเอกใคร่ครวญวกไปเวียนมานะครับและรับเอาความคิดเห็นของคนนู้นคนนี้มาวิเคราะห์นะครับ สุดท้ายก็ตกลงเลือกเอาครูคนหนึ่งชื่อว่าวิศวมิตรนะครับ เป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องและดำรงชีวิตดุจนักบุญนะครับ มาให้รับหน้าที่สำคัญสูงยิ่งนี้เจ้าชายสิทธัตถะถูกนำมาพบกับฤาษีวิศวามิตรต่อหน้าพระราชา พูดถึงวิศวามิตรแล้วก็คิดถึงคุณแม่นะครับเพราะว่าท่านก็ชอบพูด ว่า ครูของพระพุทธเจ้าคือวิศวามิตรนะอะไรเงี้ยครับ ชอบสอนลูกแบบนี้และคำนับครูของพระองค์นะครับ แต่ครั้นวิศวามิตรได้ตั้งคำถามเจ้าชายน้อยเล่ากันว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เจ้าชายไม่ได้รู้อยู่ก่อนเรียนรู้มาเรียบร้อยแล้วและเล่ากันด้วยว่าเจ้าชายรู้อย่างละเอียดหมดทุกอย่างเท่ากับที่เป็นตำรับตำราทั้งมวลหรือเท่าที่ลิ้นมนุษย์จะเล่าสู่กันฟัง และรู้ตั้งแต่จำนวนดินของ ดินแดนทั้งหลายบนพื้นโลกนี้และสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้ารวมทั้งรูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม ของดาวนพเคราะห์และดาวสำคัญอื่นๆจนถึงกำลังความสามารถของตัวหนอนชั้นต่ำสุดเท่าที่คลานอยู่บนพื้นพิภพ ซึ่งไม่สามารถแต่จะผงกหัวของมัน มาแสดงความเคารพต่อแสงสว่างที่สาดจากเบื้องบนไม่มีสิ่งใดเลยที่หรือ ที่ครูจะสอนเจ้าชายได้เพราะพระองค์ทราบหมดอยู่แล้ว หลังจากฤาษีวิศวามิตรได้ฟังคำตอบของเจ้าชายด้วยความตื่นตระหนกสุดท้ายเขาก็เห็นความเป็นไป ทั้งนี้เป็นสิ่งลึกซึ้งสุดวิสัยที่จะเข้าใจได้อย่างน่าอัศจรรย์เขาจึงหมอบกราบลงแต่ต่อเจ้าชาย แต่ด้วยความรู้สึกว่าตนเองไม่ได้วิเศษวิโสแต่อย่างใดเขาก็เลยลาออกไปพร้อมความพิศวงงงงวยอย่างยิ่ง อย่าคิดว่าพระเจ้าสุโธทนะจะมองดูสิ่งมหัศจรรย์เหล่านั้นด้วยความสบายใจเนื่องจากท่ามกลางความภูมิใจและความยินดีนั้นพระองค์ปรากฏว่ามีความหวาดวิตกด้วย เจ้าชายน้อยเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้าพระองค์ด้วยรูปโฉมอันงามเลิศด้วยการปฏิบัติหน้าที่ที่สมบูรณ์ไม่เฉพาะแต่ต่อพระบิดาและพระมารดาบุญธรรมพระนางประชาบดีผู้โสภาและสูงศักดิ์หากแต่ว่าปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์ต่อบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยโดยไม่ขาดตกบกพร่อง สามารถยิ้มและตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วเกษมหรรษาในกีฬาและเกษมและเกมของเด็กๆแม้กระนั้นก็ตามก็ยังมีสิ่งที่ไม่เหมือนบุคคลอื่นๆอยู่ในพระองค์ ในทำนองเดียวกับเด็กชายคนหนึ่งที่มองลงไปยังหนองน้ำอันใสประดุจแก้วเขาจะเห็นเหล่าต้นไม้ขนาดเล็กที่มีใบแปลกๆอยู่ที่ก้นหนองน้ำ ซึ่งตามต้นไม้นั้นก็มีปลาเงินแหวกว่ายโผล่ไปมาและหายไปโดยไม่ทราบว่าปลาเหล่านั้นเป็นอย่างไรต่อไปฉันใด พระเจ้าสุโธทนะผู้มองซึ้งที่ดวงตาอันใสแจ๋วของพระโอรสซึ่งแหงนมองต่อพระองค์ทราบดีว่าดวงตาคู่นั้นแสดง ได้ชัดถึงว่าซ่อนโลกทั้งใบไว้โดยพระองค์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เลย ฉันนั้นลักษณะอาการใฝ่ปรารถนาต่อความสันโดษของพระโอรส ทั้งนี้ทำให้พระองค์เกิดความรู้สึกเหมือนหนึ่งมีดปลายแหลมพุ่ง ลงสู่ศูนย์กลางหัวใจพระองค์ดีๆนี่เองนะเพราะพระองค์ก็อยากให้ลูกเป็น จักรพรรดิที่รบพุ่ง ไม่อยากให้เป็นนักบวชนะครับ กาลเวลาได้ล่วงเลยไปขณะนี้เจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่สง่างาม วันหนึ่ง พระเจ้าสุทโธทนะเรียกเสนาบดีเฒ่าผู้เฉลียวฉลาดรอบรู้ให้มาหา แล้วพูดว่าเป็นอย่างไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างในนครและชนบทรอบๆนครดีเรียบร้อยดีอยู่หรือ ท่านเสนาบดีเฒ่าโค้งคำนับและตอบว่า โอ้ มหาราชา ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีพะยะค่ะ นับแต่การประสูติของพระโอรสผู้ล้ำเลิศของพระองค์ จะเป็นไปอย่างอื่นได้อย่างไรกัน ในเมื่อก่อนเมื่อมีพระกุมารเนี่ยเฉลียวฉลาด หาตัวจับได้ยากอย่างแท้จริง ประสูติความเจริญรุ่งเรืองจะปรากฏขึ้นอย่างใหญ่หลวง การทำบาปชั่วก็ได้สิ้นสุดยุติลงในหมู่ประชากรเนาะก็ไม่ทำบาปกัน เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นพะยะค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ทั้งเมืองชาวบ้านร้านตลาดประชาชนต่างก็ตั้งใจทำความดีกันนะครับ ด้วยการถอนหายใจเหมือนกับว่าหัวใจกำลังจะแตกระเบิดพระราชาพูดว่านี่เป็นความจริง มีใครบ้างไหมที่ควรจะปลาบปลื้มมากไปกว่าฉัน แต่มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ หัวใจของฉันกลับรุ่มร้อนไปด้วยความวิตก เสนาบดีเฒ่าอยู่ในอาการนิ่งเฉยด้วยความเคารพ พระราชาพูดต่อไปว่า ทั้งนี้เนื่องจากลูกชายฉันไม่เหมือนชายหนุ่มสูงศักดิ์อื่นๆเลย หนุ่มๆเหล่านั้นใช้ชีวิตอย่างปราศจากขอบเขตรื่นเริงสนุกสนาน หลงใหลในกีฬาและการสงครามและก็ผู้หญิง ส่วนลูกชายของฉันตรงกันข้าม กลับชอบสันโดษยิ่งกว่า หาความบันเทิงเริงรมย์ตามวิสัย ไม่มีเลยในคนวัยนี้นะครับ ขณะที่ฉันเห็นเขานั่งสมาธิอยู่ใต้กอกุหลาบ พร้อมด้วยแสดงกิริยาสงบเยือกเย็นตาลอย ทำให้ฉันหวนระลึกไปถึงคำพูดของปราชญ์ อาสิตะ ที่พูดถึงลูกชายฉันว่าการลงเป็นเรือแห่งปัญญา พระองค์จะช่วยให้โลกพ้นอันตรายนี่แน่ ถ้าหากว่าปัญญานี้เป็นของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่สำหรับใช้ในการทำนุบำรุงราษฎรฉันอาจจะถือว่าเป็นชัยชนะ ดังเช่นนั้นฉันถือเช่นนั้นตอนเมื่อฟังในคำพูดนี้ แต่ถ้าหมายถึงปัญญาเยือกเย็น คือปัญญาในอีกทางหนึ่งที่เป็นนักบวชนะของพวกนักท่องเที่ยว และจำศีลอยู่ในป่าฉันไม่ต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็คือได้พูดในตอนที่1ไปแล้ว เพราะ การลงเรือนั้นจะต้องสละอำนาจและทุกสิ่งอันหวงแหนและเป็นที่ปรารถนาในหัวใจมนุษย์ นี่ท่าน เสนาบดีเฒ่าท่านมีคำแนะนำอะไรบ้างไหม พร้อมกับรอยเศร้าบนใบหน้าเสนาบดีชราได้ตอบว่าพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ปุกใครคนใดเล่าจะกล้าท้าทายกับพรหมลิขิตและบทบัญญัติซึ่งไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรของสวรรค์ข้าพเจ้ายอมรับว่าในบางครั้งเมื่อข้าพเจ้าอยู่เฉพาะหน้าเจ้าชายหนุ่มข้าพเจ้ายังรู้สึกว่ามีลมเย็นพัดอยู่ระหว่างเจ้าชายและข้าพเจ้าดูประหนึ่งพระองค์ยืนอยู่คนละแห่งกับคนที่ด้อยกว่า มากกว่าครั้งหนึ่งซึ่งเกิดความคิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ก็คือเกิดเหตุการณ์นี้หลายรอบแล้วนะครับ สมมุติว่าเจ้าชายสิทธัตถะผู้สูงศักดิ์นี้เป็นพระโพธิสัตว์ โชคชะตากำหนดให้เกิดใหม่ในชาติต่อไป พระองค์ของพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า เราจะสามารถต่อต้านกับพรหมลิขิตอันใหญ่มหึมาและน่าเกรงขามได้อย่างไร แต่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ เพราะหายากที่นักที่พระพุทธเจ้าจะปรากฏองค์บนพื้นพิภพ บนโลกนี้โดยปราศจากความชัดเจนจัดช่ำชองและความรู้มาเป็นเครื่องนำทางแก่พวกเรา พระราชากล่าวด้วยเสียงสั่นๆว่าท่านพูดจี้ถูกความหวาดวิตกของฉันทีเดียว คือพระเจ้าสุโธทนะก็ กลัวในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ จริงอยู่มีคำพยากรณ์มากมายซึ่งดวงจิตของฉันถือว่าเป็นชัยชนะตามโลกีวิสัย แต่คำพยากรณ์เหล่านั้น ถ้าพิจารณาให้ดีอาจจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นก็ได้ เนื่องจากฉันหวาดกลัวเรื่องนี้อยู่ในใจโดยไม่กล้าเอ่ยปากพูด และเราก็ไม่มีสิ่งประกันความแน่นอนในบั้นปลาย ท่านมีความแนะนำอย่างไรบ้างไหมสำหรับ ชักจูงให้เขามีความหัวใจที่เต็มอยู่ด้วยความสวยงามและความยิ้มแย้มร่าเริงเพื่อบันดาลให้ สายตาอันเยือกเย็นของเขาละลายหายไป ก็คือ ไม่อยากให้ ถือสันโดษหรือว่านั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะครับ ละลายหายไปเหมือนกับหมอกยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นและเหลือไว้แต่ความปรีดาปราโมทย์ ด้วยยิ้มที่เป็นในเสนาบดีชราก็ตอบว่ามีหนทางอยู่ทางหนึ่งและเป็นทางเดียวเท่านั้น เพราะเป็นที่ยอมรับกันตลอดไตรโลกแล้วว่าจะไม่มีเสน่ห์ของสิ่งใดสามารถบันดาลความลุ่มหลงได้เหมือนกับความงามของผู้หญิง สิ่งที่อยู่บนทรวงของผู้หญิงทำให้ผู้ชายลืมเทพเจ้าและปัญญาความฉลาด นั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ไร้คุณค่า แต่พระราชาพูดอย่างระอิดระอาใจว่ามันเป็นความจริงสำหรับคนอื่น ส่วนสำหรับลูกชายฉันนั้น เขาเคยเห็นใบหน้าสวยงามที่สุดของผู้หญิงอย่างใกล้ชิดมาแล้ว แต่เขาไม่เคยเหลียวมองอีกครั้งเลย คิดให้ดีไปกว่านี้สิท่านผู้เฒ่า ท่านเสนาบดีก็ตอบว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในราชตระกูลต้องใช้เหยื่อราชตระกูล มีเจ้าหญิงอยู่องค์หนึ่งซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะ ก็คือครบ10นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจบตอนที่8ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาต่อกันในครั้งต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับฟังเนี่ยคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาโดยเร็วพลันนะครับ ที่อธิษฐานไว้ก็ขอให้สำเร็จโดยเร็วพลัน อิชิตังปชิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา